สวัสดีค่ะ กิฟจากร้าน Coach by Gift นะคะ ร้านนี้ขายแต่ของแท้ค่ะ ระวังมิจฉาชีพเอาคลิปนี้ไปหลอกขายสำหรับรุ่นนี้เป็นกระเป๋าคล้องมือนะคะ รหัส C7403 ค่ะ เป็นหนังนิ่มนะคะ เป็น two-tone มีสีชมพูกับสีแดงค่ะ ด้านหน้าปั๊มลายรถม้าค่ะ มีป้ายหนังห้อย1ชิ้นค่ะ อะไหล่สีทอง ด้านในบุเป็นผ้าสีแดงนะคะ มีช่องใส่การ์ดให้2ข้างเลยค่ะ รุ่นนี้สามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้นะคะสำหรับอันนี้จะเป็นป้ายราคาของเขาค่ะ ตัวนี้จะไม่มีสายยาวนะคะ สายสั้นนะคะ สามารถถอดออกได้1ข้างค่ะ มาคล้องกันแบบนี้นะคะ จะกลายเป็นคล้องมือค่ะ หรือว่าจะเอาออกมานะคะ คล้องฝั่งตรงข้ามก็สามารถสะพายขึ้นไหล่ได้เลยค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กิฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ